เอาสบายดียพี่น้องมื้อนี้เฮาอยู่บ้านบรรยากาศฝนตกก่บ่มีแนวกินบ่ได้ไปใส่มาใส่เนอะมาก็อยู่บ้านนอกสิหาแนวกิน,ม,น,กนมามาเบิ่งในครัวบ่มีหยังก่าัังไ่เอาหยังแน่ไว้บ่มีโอ้พี่น้องเข้ากระเทาอซัมนี้เระเอาะซัมมี้กินซัมนี้พี่น้อง,าออองมาเบิ่งโคเช็ตข้าวผัดบัดท,ที่นี่นี่ข้าวซัมนี้แต่ว่าคนสิกิน,น้ำกันนี่ หาข้นุมดเียตะกองตะกองแล้วก็หมอนั่นอีกร้านอีกสี่หาคนมาเบิ่งเขาสามีพี่น้องขอริพัด,ว,พดออพออว่ามันชิพอกินบหรือบอมามาเบิ่งนกันลายบอพ่อบอกระเทียมอ่อนวามันซุปเลยเนาะเขาก็โป๊กปันทิ้งตรงนี้ก่อน2อนง่อยแล้วพี่น้อง หาหน่วย,วยอยากห้เมารัวใครได้ทีแล้วเนาะบา้านเีาก,ก็้ยใส่เครื่องเป็นแบบว่ากุ้งปูป่าย,ยัางเขาเ้าอ,อาจจะมาไล่แท้จริงแต่ว่ากุ้งประมือเขามันหลายกับใครเขามันหลาย,าลายพี่ไม่ไม่เบิ่งในเมื่อเขาเ้า,าเเมเเเเบมาไล่แล้วเขาเฉยๆมันจะขี้แศบเฉยๆฉิบพอกินมันก็ต้องเจอแบบนี้พี่น้อง ไม่เขาพัดก้จ้ดนนี่พี่น้องใช่หรืว่าเขาพัดก้จดนจรือายอนเขาไมันอน,น,นบอกเขาแฮ้เขามีจันนี่ไม่ใ,ใส่เลยหม่ทำนี้ก็เป็นเขาพัดเลยพี่น้องเลยไม่สุยสดอสสยอดนั่นนึงใส่สานีพ่อป้าใส่นั่นึง พ่อนอ,อนร้อยสามีพ่อผูอ้ได้มากไปได้ก็ปุ่งกระดานพีนะ่น้องนี่พ่อมันกบ็บนเอาไรยังหางกำม,มันนีเลยกรโยเลยในสเ้าพาหย่าอียงในในจาก ข้าเห็ดข้าวผัดแล้วนาะผู้นี้ไปได้เข่ามากเนาะเพราะไปได้เข่ามากก็แนนัน่นแหละเขาเอื่นว่านี่คือเมนูเก่าเหลาข้าวผัดเนาะนี่โอ้โหยัดโดอก็ถึงรอนนะอเนี่ยพี่น้องเอาบ่องนี่อนไ นี่คือ Save ond, ng, เซฟพ่อเห็ดเองเห็ดเองพุ้งเองกินเองนักงเลีงพ่อเกาล้าวเขาพัดหลาดเขา <laughs> ไปไปกินกันนี่เน่เน่พริกน้ำปลานี่นี่ยอดอหลังจากแล้วเรียบร้อยเนาะก็จะมีพริกน้ำปลามีไข่ดาวเนาะสุกสิ่งสุกอย่าง ไปพี่น้องเสียงรีดจากข้าวนิดเดียวนะข้าวนี้เดียวเอาไพี่น้องมามาหน้าอกมามาพี่น้องมาเจ็บเข้มนลมกันโหลดปวดพี่น้องปวดประมึกสำคังกระติวกะข้าวพันกินข้าว Cao lẩu Cao lẩu hấp hành Giọt Ôi, bạc quá đi Bự Thu ngon đây ngon Ngon mặn Gọi nó đi không? เนี่ยวโอ้เบล่งหน้าเะอะไรขอ้มตัดกันตัดเลียนนี่ไม่ใช่มะนาวเนาะโอ้โเสพตัดเอา้าเลย เ,เต,ตืน้อยก็เตือน้อยแตทข้าแบบผงกะหรีเ่เลยงายก็แซ่บงาก็หมดือเก่า